Six Weeks New Life Podcast. ProductTalk ProductExperience by Infinity.
สวัสดีครับ Six Week New Life Podcast วันนี้พบกับผมคอนอธิปัตย์นะครับ ก็วันนี้เนาะในเรื่องของ จะมานำเสนอเนาะในเรื่องของการนอนนะครับ จริงๆแล้วว่าผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ นอนเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเออวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงว่าเอ้ยแล้วการนอนเนี่ยมันสำคัญต่อชีวิตเราอย่างไรนะครับ ท่านคิดว่าการนอนเนี่ยสำคัญไหมครับเนาะงั้นเราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยแล้วการนอนเนี่ยมันสำคัญอย่างไรเราถึงจะได้เข้าใจนะครับว่าทำไมการนอนไม่หลับเนี่ยมันถึงเป็นปัญหาเป็นเขาเรียกวาระแห่งชาติเลยนะที่แบบถ้าใครนอนไม่หลับเนี่ยมันเหมือนแบบมันชีวิตมันจะไม่ดีไปทั้งวันเลยครับเนาะแล้วยิ่งนอนไม่ไม่หลับติดต่อกันหลายๆคืนเนี่ยผมว่า ความสดชื่นหรือความเฟสหรือความแก่มันก็จะตามมานะใครที่มีปัญหานอนไม่หลับบ้างนะครับหรือใครที่มีลูกค้าหรือมีคนรู้จักมี prospect นะครับโอ้โหผมเชื่อว่าพอดแคสต์นะครับตอนนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้ ท่านเนี่ย เอาไปนำเสนอนะครับแล้วก็ส่งลิงก์หรือแชร์ ในเรื่องของตอนการนอนเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตเรายังไงนะครับไปได้เลยเนาะอ่ะงั้นเรามาดูในเรื่องของความสำคัญของการนอนก่อนเนาะว่า ในหนึ่งคืนเนี่ยนะครับเรามีการนอนอย่างไรบ้างแล้วมันสำคัญยังไงบ้างนะครับ ในหนึ่งคืนเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนาะเราก็จะนอนเนี่ยวันหนึ่งนะครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน งั้นถ้าคน หนึ่งคนนะครับมีอายุยี่สิบปี เนาะเราจะต้องนอนไปประมาณยี่สิบปีนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสามของชีวิตเลยนะครับถ้าหากว่า คือมันไม่สำคัญเนี่ยนะครับชีวิตเราเนี่ยคงไม่ เขาเรียกว่าธรรมชาติของชีวิตนะครับของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ย เขาเก่งมากนะครับงั้นถ้าหากว่ามันไม่สำคัญเนี่ยเขาคงไม่จัดสรรให้เรานอนหนึ่งในสามของชีวิตแน่นอนนะครับงั้นการนอนเนี่ยนะครับมันช่วยเรื่องอะไรบ้าง เขาบอกว่าทางการแพทย์เลยนะครับว่ามันทำให้เราเนี่ยมีความสุข นะครับงั้นหลายๆคนอาจจะอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพอนอนไปแล้วทำไมตื่นมาแล้วมันมีความสุขมันสดชื่นนะครับและมันเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับของร่างกายและจิตใจนะครับสังเกตได้นะครับพอเรานอนแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยบางคนนะครับเวลาเครียดปวดหัวคิดมากพอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาอาการเครียดอ่ะมันลดลงเห็นไหม งั้นไอเนี้ยมันมันจะบ่งบอกให้เห็นถึงว่าเออการนอนมันสำคัญนะเพราะว่าถึงแม้เราเครียดเราทุกข์ขนาดไหนเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเฮ้ยความระดับความเครียดมันจะลดลงเนาะและร่างกายเนี่ยเราสังเกตดูนะครับเวลาเราทำงานเหนื่อยทำงานหนักมากเหนื่อยสายตัวแทบขาดเลยนะครับพอหลับไปตื่นมาร่างกายดีขึ้นนะครับร่างกายมันจะ refresh ขึ้นเนาะงั้น ทำไมตอนนอนเนี่ยแล้วตื่นขึ้นมาร่างกายมันถึงดีขึ้นนะครับเพราะตอนที่เรานอนเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาจะหลั่ง growth hormone นะครับงั้นไอ้ growth hormone เนี่ยแหละครับมันเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญที่สุดในชีวิตเราเลยนะครับเพราะว่าใครที่ growth hormone ไม่หลั่งหรือ growth hormone น้อยลงเนี่ย อายุสั้นแล้วก็แก่เร็วนะครับโทรมแล้วก็เหี่ยวแล้วก็แก่นะงั้นตอนเด็กๆเนี่ย growth hormone ก็หลั่งครับแต่ growth hormone เนี่ยมันนอนเพื่อให้หลั่งเนี่ยให้กระตุ้น growth hormone เนาะแล้ว growth hormone เนี่ยพอมันหลั่งมาเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตครับมันทำให้กระดูกขยายมันทำให้อวัยวะขยายมันทำให้หลายๆอย่างอะเติบโตขึ้นเนาะอันเนี้ยก็คือความสำคัญของ growth hormone ในวัยเด็กนะครับงั้นเราจะเห็นว่าเด็กทารกเนี่ยตั้งแต่แบบว่าหนึ่ง ขวบนะครับวันแรกที่เกิดมา ถึงหนึ่งปีเนี่ยเขาจะนอนเยอะมากนะครับคือทำอะไรบ้าง กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะครับผมว่าเด็กทารกที่เกิดมาเนี่ยเขาก็จะนอนแบบแทบจะแบบว่า เออ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะของของการใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันของเขานะครับงั้นไอ้การนอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับมันทำให้ growth hormone เขาหลั่ง นะพอ growth hormone เขาหลั่งเนี่ยนะครับเขาก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยเจริญเติบโตยืดขยายตัวกระดูกนะอันนี้ก็คือ growth hormone สำหรับวัยเด็กและวัยรุ่นนะครับที่ช่วยในการเติบโตทีนี้แล้ววัยผู้ใหญ่ล่ะ growth hormone ใช้อะไรนะครับ growth hormone เนี่ยก็จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับส่วนที่มันใช้งานไปเนาะเช่นการที่เราทานโปรตีนเข้าไปกินคาร์โบไฮเดรตกินพลังงานเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็ growth hormone หลั่งเนี่ยมันก็จะทำให้ ร่างกายเนี่ยนะครับนำสารอาหารหรือสิ่งที่ได้จากร่างกายเนี่ย ไปใช้ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะงั้นเราจะสังเกตว่าถ้าใครที่อดหลับอดนอนนะครับ ก็จะโทรมแก่ เบลอนะครับ เนาะอย่างนอนเขาเรียกว่านอกจากนอนแล้วเนี่ยนะครับที่จะทำให้ร่างกายสดชื่นซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วเนี่ยนะครับการนอนเนี่ยก็ยังจะ refresh สมองของเราด้วยนะครับงั้นถ้าใครที่อดหลับอดนอนนะครับตื่นมาแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะนอนน้อย ก็จะสมองเบลอๆนะครับแล้วท่านจะสังเกตดูว่าใครหลายๆคนเนาะที่แบบว่าไม่นอนแล้วก็ เอ่อทำงานดึกดื่นนะครับแล้วก็นอนน้อยตื่นมาสมองคุณก็จะไม่ได้ทำงานแบบปกตินะครับ ความจำเนาะก็จะลดลงนะครับการเรียนรู้หรือการควบคุมอารมณ์จิตใจแล้วก็ร่างกาย แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าหากว่านอนน้อยนอกจากคือจะเป็นคนเจ้าอารมณ์โกรธแล้วเนี่ยนะครับ คุณยังจะเป็นคนที่กินเยอะด้วยนะครับเพราะร่างกายมันก็จะหลั่งมาให้คุณแบบว่ากินเยอะๆแล้วสุดท้ายคุณก็จะเป็นโรคอ้วนแล้วก็มีปัญหาสุขภาพต่อนะครับ งั้นจุดนี้นะครับเราก็เป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าความสำคัญของการนอนนะครับเขาถึงบอกว่า ในโปรแกรม Six Week นะครับ นอนดีก็ผอมได้เนาะแค่นอนถูกวิธีตื่นขึ้นมาก็ผอมแล้วนะ เขาก็จะมีประโยคว่าผอมได้ถ้านอนดีนะครับงั้นอันนี้ก็คือประโยชน์ของการนอน นะครับแล้วก็โทษของการนอนไม่หลับเห็นไหมงั้นอันนี้ก็คือ part แรกนะครับทีนี้เนี่ยไอการนอนนี่แหละครับมันมีความสำคัญมากๆในเรื่องของ สารสำคัญนะครับที่หลั่งออกมาจากประสาทของเรานะครับ งั้นไอสารสำคัญเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเมลาโทนินเนาะงั้นไอตัวสารเมลาโทนินเนี่ยนะครับมันเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นได้เองนะครับจากต่อมไทเนียลหลังตรงสมองของเราเนี่ยครับตรงแถวๆท้ายทอยนะครับไอต่อมไทเนียลเนี่ยนะครับในสมองงั้นการหลั่งเนี่ยนะครับจะมีการกระตุ้นด้วยความมืดแล้วก็การยับยั้งน่ะด้วยแสงสว่างเนาะงั้นเราจะเห็นว่าถ้าหากพอพอสว่างขึ้นมาเราเปิดไฟนอนเนี่ยไอสารตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้รับกระตุ้นในการหลั่งนะครับงั้นอันนี้แหละครับก็คือสารเมลาโทนิน เนาะงั้นสารเมลาโทนินเนี่ยนะครับก็จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับเขาเรียกว่าในแต่ละวันเนาะเช่นตอนกลางคืนก็จะหลั่งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนกลางวันเนี่ยก็จะหลั่งลดลงนะแล้วใครที่ชอบแบบนอนกลางวันก็อาจจะหลั่งมากขึ้นนะครับงั้นไอ้วงจรการนอนหลับเนี่ยนะครับมันก็จะ หลั่งแบบนี้ออกมานะครับงั้น ประโยชน์ของสารเมลาโทนินเนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ มันก็ช่วยให้ เอ่อการตื่นตัวเนี่ยลดลงนะครับถ้าสารเมลาโทนินหลั่งออกมาแล้วเนี่ยการตื่นตัวจะลดลงนะครับการเฉื่อยชาจะมากขึ้นนะก็จะมีการเฉื่อยชาเยอะขึ้นนะครับ อุณหภูมิก็จะต่ำลงนะครับนำไปสู่สภาวะการนอนหลับได้ดีนะครับแต่สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับ จุดนี้นะครับก็คือการหลั่งเมลาโทนินเนี่ยมันลดลงนะครับ ก็จะมีปัญหากับการนอนหลับงั้นในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเช่นเช่นอะไรทำไมตอนอายุมากขึ้นแก่ขึ้นเนี่ยนะครับการหลั่งเมลาโทนินจะลดลงเนาะงั้นใครที่มีปัญหาสุขภาพนะครับก็คือว่า การหลั่งเมลาโทนินของคุณได้ปกติ คุณก็จะเป็นโรคนอนไม่หลับ โอ้โห ผมเชื่อว่าตรงนี้นะครับ ผู้สูงอายุนะครับ หรือคนที่มีอายุเยอะเนี่ย ก็จะมีปัญหาจุดนี้เยอะมากๆเนาะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมลาโทนินน่ะมันไม่ได้หลั่งออกมาตามปกตินะครับ โอ้โห เนาะ งั้นจุดนี้แหละครับ ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นปัญหาแห่งชาติเลยที่ว่าใครหลายๆคนเนี่ยนะครับ ที่จะมีปัญหานอนไม่หลับเนาะ ยิ่งคนมี คนสูงอายุนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงนี้เยอะขึ้นนะ อ่ะ ทีนี้ ไอตัว อายุเราเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราบอกนะครับว่าพอเราอายุเรามากขึ้นเนี่ย ทั้งคอลลาเจนก็ผลิตลดลง นอกจากคอลลาเจนที่ผลิตลดลงแล้วเนี่ยนะครับ ระบบเผาผลาญระบบเมตาบอลิซึมอะไรมันก็ลดลงหมดเลยนะครับ รวมไปถึงการหลั่งของ สารเมลาโทนินในต่อมสมองเนี่ยนะครับ ก็ลดลงด้วย มันก็ทำให้คนแก่คนสูงอายุเนี่ยนะครับ มีการนอนที่น้อยลง อ่า จุดนี้แหละเป็นจุดที่สำคัญมากว่าทำไมมากิพลัสของเราเนี่ยนะครับ เขาถึงบอกว่าพลัสนะ ทั้งๆที่มากิเนี่ยนะครับ จะนำเสนอในเรื่องของการดูแลตับ นะครับ เนาะ เขาถึงบอกว่าเลือดดีตับดี ถ้าเลือดดีตับดี ร่างกายคุณก็จะผลิตฮอร์โมนมาได้ปกติเนาะ งั้นนอกจากทำไมเลือดดีตับดีจาก เอ่อมากิเบอร์รี่แล้วที่มีสารเอ่อแอนโทไซยานินเดลฟินิดีนแล้วนะครับ เราก็จะมีในเรื่องของเอ่อโกจิเบอร์รี่และกาติโชกแล้ว ทำไมยังถึงต้องมีเชอร์รี่นะครับ อ่า อันนี้แหละครับ มันเป็นถึงบ่งบอกว่า และไอ้ผลไม้ สิบสอง ชนิดเนี่ยนะครับ มันถึงช่วยร่างกายของเราเนี่ยในด้านต่างๆ ได้ สิบสอง ประการเลย เห็นไหม งั้นไอ้ตัวเมลาโทนินเราได้มาจากไหนนะครับ ตัวเมลาโทนินเนี่ยเราได้มาจากเชอร์รี่เนาะ งั้นต้องบอกว่าไอ้เมลาโทนินเนี่ยนะครับ พอทางการแพทย์นะครับ รู้ว่ามันเป็นสารที่สำคัญต่อร่างกายนะครับ ก็จะมีการวิจัยทั้งโลกเลยนะครับเนาะ เพื่อวิจัยสังเคราะห์สารเมลาโทนินเนี่ยเป็นอนุพันธ์สังเคราะห์ออกมาเป็นยานอนหลับนะครับ งั้นไอยานอนหลับเนี่ยนะครับ การที่เรากินไปเยอะคนแก่ที่มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยกินไปเยอะๆนะครับ ตื่นมาเบลอสมองเบลอนะครับ เพราะว่ากินเมลาโทนินสังเคราะห์นะครับ เป็นอนุพันธ์สังเคราะห์เป็นสารเคมีนะครับ มันก็จะมีผลข้างเคียงนะครับ แต่ Unilever Life เนี่ยนะครับ ด้วยความฉลาดและงานวิจัย แล้วก็นวัตกรรมในการสกัด สารจากธรรมชาติออกมา เราเลยไปใช้นะครับสารเมลาโทนินที่ได้จากเชอร์รี่เนาะงั้นทำไมกินมากิพลัสแล้วง่วงเหงาหาวนอนสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับนะครับงั้นในช่วงแรกๆก็ต้องบอกเขานะครับจากกลายเป็นคนนอนไม่หลับเนี่ยพอกินเมลาโทนินไปเนี่ยอาจจะนอนหลับลึกแล้วตื่นมาอาจจะง่วงเหงาหาวนอนเพราะว่ามันกำลังไปปรับสมดุลในร่างกายนะครับจากคนที่นอนไม่หลับเลยนะครับก็ไปทำให้นอนหลับเยอะขึ้นเพื่อฟื้นฟูร่างกายนะครับงั้นอย่าไปแปลกใจนะครับว่าทำไมกินมากิพลัสแล้วเนี่ยทำไมถึงนอนหลับได้ลึกนอนหลับได้ดีขึ้นเพราะว่ามีสารเมลาโทนินที่ได้จากเชอร์รี่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับก็ต้องไปซื้อเป็นยานอนหลับนะครับแต่ของเราเนี่ยนะครับก็คือใช้สารเมลาโทนินเนี่ยที่ได้จาก ธรรมชาติโดยตรงเลย งั้นการที่ได้สารสกัดนะครับเมลาโทนินจากเชอร์รี่เนี่ยจากธรรมชาติเนี่ยนะครับเป็นออร์แกนิกเนี่ยนะครับมันก็ทำให้พอทานเข้าไปแล้วเนี่ยท่านไม่ไม่ได้มีผลข้างเคียงในการที่ตื่นมาแล้วก็จะเบลอหรือจะแบบว่าสมองยังสั่งการผิดปกตินะครับอันนี้แหละครับมันคือความดีงามเนาะของส่วนผสมนะครับที่ลงตัวในมากิพลัสนั่นเองนะครับที่จะช่วยทำให้พอเรานอนหลับแล้วก็กลับมาตอบโจทย์ที่ว่าพอนอนหลับแล้วใช่ไหมครับโกรทฮอร์โมนจะหลั่ง การทำงานของตับและเลือดก็จะดีขึ้นนะครับเนาะงั้นอันนี้นะครับนอกจากตับดีเลือดดีโกรทฮอร์โมนหลับดีโกรทฮอร์โมนหลั่งดีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็จะดีขึ้นนะครับงั้นถ้าลองไปสังเกตนะครับไม่แปลกใจทำไมคนที่กิน มากิพลัส ต่อเนื่องนะครับแล้วก็กินหรือแม้แต่กินช่วงแรกๆอ่ะถึงจะมีคนทักคนถามเลยขึ้นมาทันทีนะครับว่าทำไมเด็กลงทำไมผิวพรรณดีขึ้นทำไมฝ้ากระลดลงเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบนะครับที่ทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงมากขึ้นโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับก็มาเล่าเรื่องเมลาโทนินและการนอนหลับแล้วมากิพลัสเนี่ยไปตอบโจทย์ในเรื่องของการนอนหลับได้ยังไงนะครับ และพบกับ ProductTalk ProductExperience ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ProductTalk ProductExperience by Infinity.